เอาว่ามา
งองู
งองูครับ
เพราะ
เพราะว่าอันนี้เป็นส่วนสายเป็นอย่างนี้แต่นี่มันเปิดอยู่
เพราะว่านี่
แกแกมาจากเผ่าซูลูบอกนี่นี่
ไม่โอมันไปอย่างนี้มันไปอย่างนี้อันนี้คือมอเตอร์
ภาษามันอ่าอธิบาย
แต่ตัวนี้สวิตช์มันเปิดอยู่มันยังไม่ได้ปิด
แล้วก็ มานี่
ตัวนี้มันเปิดอยู่มันก็ไปไม่ได้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน มาอย่างนี้ปุ๊บ
ก็
อันนี้มันเป็นหลอดไฟแต่นี่เป็นมอเตอร์มันเปิดอยู่
อันนี้ก็ เออไปเลย
ไอ้เจ๊มันพูดอะไรอะไม่อ่ะรูปที่หนึ่งหลอด A ติดไหม
ปิดครับเพราะมันไป มันไปอย่างนี้
หลอด B ติดไหม
หลอด B ก็
ไม่ไม่หลอด B รูปที่หนึ่งอะ
หลอด
ติดไหมติดมอเตอร์ติดไหม
ติดติด ไม่
อ่าโอเคหลอดมอเตอร์ไม่ติด อ่ารูปรูปที่สองมอเตอร์ติดไหม
ไม่ติด
เอ้ยเออมอเตอร์ติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติดหลอด B
ไม่ติดจะติดแต่หลอด A
ไม่ติดติดแต่รอเอง
อ่าตอบข้อ
งองู
อ่าถูกต้อง โอเค